ผมจะไม่ดูถูกธรรมชาติ ผมจะกราบไหว้ธรรมชาติ คุณรู้จักธรรมชาติแต่คุณจะเห็นธรรมะอยู่ธรรมชาติอันนั้น พิธีไทยวิถีไทยประเพณีไทยแฝงเน้นด้วยจิตวิญญาณทุกอย่าง จะเคารพจิตวิญญาณทุกอย่างแต่จิตวิญญาณที่เคารพเนี่ยคือธรรมะนะไม่ใช่ถูกผีปีศาจไม่เทวดาพรหมเพิ่มผมไม่เกี่ยวกับผงของพวกนี้นะ จิตวิญญาณมันคือมรรคจิตคือ ที่เป็นศีลสิกขาสมาปัญญาจิตตสิกขาที่เป็นกุศลจิตมหากุศลจิตมันแฝงอยู่ในแผ่นดินไทยเยอะแยะเรียกมรรคจิตตกหล่นเนี่ยนะบางทีเขาเรียกสยามเทวาธิราช บางทีเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระรัตนตรัยคุ้มครองโลกคุ้มครองชาติบ้านเมืองเรามันมีอยู่บ้านเมืองเราไม่วิบัติง่ายๆหรอกแต่คนมันจะวิบัติบางคนมันโง่มันบ้ามันชอบทำดีแปลกๆมันเป็นคนดีแปลกๆมันเป็นโมเตลูไปแล้วคนไทยเนี่ย พระอรหันต์โมเตลูไปแล้ว นั้นคนที่มันไม่เข้าใจตัวธรรมะจริงๆมันจึงไม่รู้จักดีจริงมันเป็นยังไง โอ้ยดีจริงมันไร้เทียมทานครับ <laughs> ดีจริงมันไร้มิติ มันไร้เหตุไร้ผลมันยากมันเรื่องของจิตของความเป็นพุทธะเขา ไอ้ศาสตร์ตรงนี้ไม่มีใครรู้หรอกคนเขาจะรู้เขาเอง ก็ดับทีละหนึ่งดับทีละสองดับทีละสามมันถึงธรรมชาติสังตามปั๊บมันจะตั้งต้นของความเป็นคนดีของตัวเอง มาดีที่หมดกิเลสตัดกิเลสอดไม่ใช่ถ้าทำอันนี้มันมีคอนเทนต์นี้มาอะไรนี่บ้าท่านตาเห็นไอ้บ้านี่บ้าดีกว่าพ่อคนแม่มีอะไรอย่างนั้นเนาะ ไอ้เราก็ชอบใช่ไหมนะ พวกเราชอบเนี่ยโอ้ทำประหารได้บุญเยอะมึงทำให้ตายก็ไม่ได้บุญหรอกเพราะมึงดีเองไม่เป็นนะ พูดหยาบคาย พูดเหมือนดูถูกลูกหลานเอ้ยธรรมะมันเป็นอย่างนี้ ธรรมะที่พูดมันเป็นอย่างที่พูดนี่แหละมันเป็นอย่างที่ท่านพูดนี่แหละ คุณเข้าฌานเป็นไหมล่ะ คุณรู้จักรูปฌานไหมล่ะ แล้วคุณรู้จักนิโรธไหมล่ะมีภาวะใด แล้วคุณรู้จักอสังขตธรรมไหมมันหมายถึงอะไร ถ้าคุณผ่านระดับจิตสติสัมปชัญญะที่เป็นสภาวะของมันอย่างนี้นะแล้วคุณก็ถึงอสังขตธรรมนะสัจธรรมจะโผล่ให้คุณรู้เลยนะ ต่อไปเนี่ย เคยพูดไว้เหมือนแม่ไก่ที่มันเลี้ยงลูกอะนะ พอถึงเวลาแม่ไก่ก็ปล่อยลูกไก่ไปหากินเองนะ แม่งัวแม่ควายก็เหมือนกันนะใหม่ๆลูกมันเลี้ยงแม่งัวควายดูแลปกป้องไปถึงเวลาเขาแม่ควายมันแม่งัวแม่ควายพองัวมันก็ปล่อยลูกเป็นควายตามภาษาหากินเอาเอง ขอทานก็เหมือนกัน มันก็ต้องสอนลูกขอทานไปนั่งตรงไหนถือแบบไหนนั่งไหนก็จะขอทานกินไป อ้าวขอทานนะพอถึงเวลาแล้วพ่อแม่ก็ให้ลูกไปขอทานกินเอง ตามมันต้องปล่อยเขาเป็นตัวเขาเองดีเขาเองมันเป็นเรื่องของพุทธะเขาพุทธเจ้ามันมาสอนให้เราไปต้องมานั่งยึดพจน์ยึดวัดยึดธรรมะธรรมโมอะไรเงี้ยไม่ใช่ ศึกษาธรรมมันศึกษาให้เป็นคุณจะเข้าใจมันถ้าไม่เข้าใจคุณก็ติดไปที่พจน์วัดแต่คุณติดไปที่สำนักนิกายอาจารย์ก็ติดอาจารย์หมดเลย ผมไปท่องเที่ยววัดไหนวัดไหนเห็นลูกศิษย์กับอาจารย์รู้สึกลูกศิษย์มันนี่บ้าอาจารย์มันจะสุดแล้วมันคนบ้า เหมือนคนเสพ ไปเสพอะไรกันในคำพูดคน ไปเสพอะไรกับกิริยามนุษย์ไปเสพอะไรกับความยึดมั่นถือมั่นของคนขี้โม้คุยโตของคนไปเสพอะไรงั้นเลยคนเรามันเมาไงเขามอมเมาคุณก็ติดเนี่ย เขาคุณไปติดเขาเองจะไปโทษเขาไม่ได้เขาเรียกไปสิ่งไปเสพติดไอ้ความดีคนเข้าดีตัวเองไม่รู้จักก็ไปเสพความดีก็ติดความดีก็ได้สุดท้ายมึงก็ไม่ดีไม่จริงนรกถามหามึงเราตายไม่ได้อะไรเท่านั้นแหละ เพราะเราไปเสพความดีเขาเราไม่ใจความดีของเราในการศึกษาธรรม ถ้าเราศึกษาธรรมะเป็นคุณจะเข้าใจธรรมะพุทธเจ้าแล้วคุณจะเข้าใจความดีของตัวเองคุณไม่ต้องไปนั่งติดเสพสิ่ง ติดสิ่งเสพติดความดีของใครเลยมันมีดีอยู่ในตัวเราถ้าเราศึกษาธรรมะเป็นมึงดีของมึงเองเป็นไหมโอ้มันดีไปมันดีแปลกๆอ่ะมันก็ดีตามเขานั่นแหละแต่ไม่เหมือนกันหรอกไม่เหมือนกันหรอกมันมีความซ่อนเร้นตรงนี้ด้วยในศาสตร์ของสัจธรรมเขาน่ะ ธรรมะตัวนี้มันเป็นอจินไตยเป็นอสังขตธรรมเป็นสุญญตา ไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวเรื่องของจิตตสิกขาที่มีนิพพิทาคือเบื่อหน่ายแล้วพอเบื่อหน่ายแล้วมันก็จะไม่ทำหาอะไรมันเบื่อหน่ายมันก็จะทิ้งอะไรทิ้งไม่ได้ ดีต่อไปมันดีของเองจะดีอย่างไร ดีก็ดีก็ดีดีไม่ใช่มีไม่ใช่เป็นดีตามดีดีที่มันคุณ ไม่ใช่ดีตามที่มันดีเพราะมีเพราะเป็นไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ดีไม่ใช่ดีที่มีที่เป็นตามพิธีประเพณีที่มีที่เป็นเรื่องศักดินามันไม่ใช่ ดีของสัจธรรมที่เป็นตัวเราเนี่ยมันเป็นเหตุผลของอสังขตธรรมเนี่ย มันพูดแล้วมันก็โลกแตกไปก็แล้วกันฟังไม่รู้เรื่องหรอก ไม่เข้าใจหรอกแต่คนที่เขาจะดีของเขาเขาจะเข้าใจของเขานะ เขาจะรู้นะอ๋อดีก็ดีสิ ดีก็มีน้ำใจดีก็มีเหตุผลดีก็มีคุณธรรมเมตตา ดีก็มีแก่นสารสาระดีก็อย่าอวดโม้คุยโตอย่าบ้าเกินไปมันเป็นเหตุผลในสัจธรรมของเราเองเนี่ย ดีก็ดีเนี่ยดีอย่ามันยึดมั่นถือมั่นหายนักหนาว่าดีแม่งขี้โม้คุยโตเหี้ยนี่นักหนามึงบ้าอะไรเนี่ย สัจธรรมมันพูดยากนะ ถ้าคนดีจริงเนี่ยเขาจะเห็นไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้เหลวไหลบ้าไอ้นี่บ้า <laughs> เพิ่งไปดูถูกเขาอย่างนั้นนะแต่ไม่ใช่เรากำลังพูดความเป็นจริงในสัจธรรมของเราว่าเราจะดีอย่างไร ที่เราไม่ต้องไปปรุงแต่งยึดมั่นถือมั่นมันน่ะมันจะได้สิ้นกิเลสทันทีนึง ไอ้ดีแบบปรุงแต่งยึดมั่นเป็นกิเลสสายพุทโธอย่างเงี้ยนะปรุงแต่งยึดมั่นอ้างอาจารย์ว่ามันไม่ใช่ไอ้ดีนี่มันดีตามพิธีประเพณีมันเป็นศีลปัตตาสิกขาธิปนาทิฏฐิถ้าถึงอสังธรรมถ้าดีจริงมันไม่ใช่หรอกมันไม่มีโปรไฟล์ไม่เห็นหรอกแล้วทำคอนเทนต์ก็ไม่ได้เป็นสายของสัจธรรมเลยเขาฟังหดนั่นนะ เขากวางหด เขากวางหดเป็นของขลัง เขากวางหดมันเป็นยังไงล่ะมันเขากวางมันงอกมันเสือกหดเนี่ย ไอ้งากระเด็นอย่างเงี้ย มันมีอะไรเยอะแยะในเชิงปรัชญาของมัน เหล็กมันจะไหลได้ไงอ่ะมันเหล็กมันไหลมันดีที่มันไหลมันไหลมันรางรถไฟเหล็กไหลเป็นขบวนขบวนมันไม่ใช่ มันเหล็กกายสิทธิ์มันออกมาเองไม่ได้คนสร้างมัน อะไรต่างๆที่เป็นศาสตร์ของสัตว์ของคำว่าดีเนี่ยที่มันเกิดขึ้นเองเนี่ย พระเจ้าท่านจะเข้าใจปฏิปทาของแต่ละองค์ว่าองค์นี้เป็นพระดีทำไม ก็ท่านดีของท่านเองอ่ะ ถ้าดีเองเป็นนะใช่ถ้าดีเองไม่เป็นไม่ใช่ก็ไม่ใช่ดีเองเป็นไหมโอ้ดีอย่าไปทำให้คนอื่นบ้านะถ้าดีแล้วพาคนอื่นบ้านี่มึงบ้าเลยนะ ดีมันก็จะเป็นศาสตร์เพื่อสัจธรรมเป็นคุณให้ตื่นรู้ว่าดีเป็นอย่างนี้ลูกอย่าโม้อย่าบ้า อย่าอวดโม้อย่าคุยโต อย่าเสือกบ้านักอะไรเงี้ยนะ มันเรื่องดีเนี่ยมันต้องการให้เราเข้าใจดีของพุทธเจ้าดีของธรรมเจ้าดีของสังฆเจ้าดีของพระรัตนตรัยแล้วมันจะไปเสือกดีบ้าบ้าบอผิดรูปผิดร่างเขา ไหนดีอวดเป็นสุปฏิปันโนตัดกิเลสไอ้นี่มึงบ้าอะไรก็มึงเนี่ย ยึดมั่นถือมั่นพจน์วัดนิกายยึดมั่นศีลธรรมยึดมั่นมันไม่มีศีลธรรมมันเป็นอสังขตธรรมทำน้ำปวงเป็นคุณยึดมั่นถือมั่นมึงจะดีเองเป็นไหมโอ้ยศาสตร์นี้โลกแตกครับตีก็ให้ตายหาขบขี้ตายหาก็ไม่เข้าใจหรอกมันจะเข้าใจเฉพาะตัวมันเอง คนไหนเข้าใจเรื่องนี้แล้วจะเข้าใจศาสนาที่มันลุ่มลึกและศาสนาจะเบ่งบานในหัวใจของคุณ ศาสนาที่เป็นคุณจะเบ่งบานในจิตใจจิตใจจะเบ่งบานรู้เลยเส้นทางเดินของอริยเจ้าเส้นทางเดินของพุทธเจ้าที่เป็นเส้นทางเดินบริสุทธิ์ไม่เหมือนเส้นทางเดินของนิครนถนาฏบุตร ที่มีกฎเกณฑ์อย่างนี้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 แล้วแก้ผ้าไม่มียังไงไม่ใช่ เส้นทางพระเจ้าเส้นทางบริสุทธิ์ เป็นเส้นทางที่มีรอยเท้าทิ้งไว้ในแผ่นดิน พระเจ้าจะมีดอกบัวรองรับ พุทธะของท่านเหมือนดอกบัวบาน มันเชิงปรัชญานะเนี่ย มันไม่มีนั่งเหมือนคนนั่งบนดอกบัวเนี่ยมันนั่งมันธรรมชาติอ่ะเดินก็มีธรรมชาติอยู่แบบธรรมชาติดีของพระองค์จึงเป็นดีแบบบริสุทธิ์ เป็นธรรมชาติ นั่นดีไม่ใช่ดีแบบพระสงฆ์กินมื้อเดียวมาจะมือจับทองมันคนละเรื่องกันไอ้นี่มันข้อวัดปฏิบัติพิธีประเพณีเพื่อค้นหาสัจธรรมของฌานรูปฌานรูปฌานและญาณ เมื่อเข้าถึงญาณปั๊บมาอะไรแล้วก็มึงต้องเจอรู้จักคำว่าดีก็มึงอ่ะดีก็มึงคืออะไรฆ่ากิเลสแต่กิเลสไม่เกิดอีกส้นตีน มึงบ้าอะไร มันจะมาพูดเรื่องกิเลสตัณหาเพราะกิเลสเป็นกามคุณเขาพูดว่ามึงนะใจมึงจะดียังไง อ้าวก็มีธรรมะให้รู้ให้รู้ให้รู้เข้าใจ เข้าใจธรรมชาติถามว่าดีดีมันก็ดีกิเลสคือกามคุณกิเลสคือโพธิไม่ดีไม่ดีคือดีกูจะดีเนี่ยแต่ใครจะมาห้ามกูเล่า กูทำใจเป็นแล้ว กูเข้าใจดีชั่วกูแล้วกูเข้าใจแล้วเข้าใจอะไรเข้าใจสังธรรมความจริงของธรรมชาติญาณวิมุตติวิสุทธิมหากรุณาธิคุณคุณพระศาสนาที่ดีไม่มีประมาณโอ้ยมันที่สุดยอดเลยเนี่ย อธิบายไม่ถูกเลย ถ้าคุณเห็นสัจธรรมอสังธรรมญาณจริงๆนะ ถ้าคุณเข้าถึงจริงๆเนี่ยพุทธะนะแล้วพุทธะผู้รู้เส้นทางมรรคที่เป็นโลกุตระเส้นทางดีของพุทธเจ้าไม่ใช่เส้นทางดีแบบหลวงตาเอามานั่งทำคอนเทนต์ตัวเองกิเลสตายก็พูดกิเลสพูดอันนี้ไม่ใช่แล้วล่ะครับไอ้นี่ไอ้คนบ้า คุณจะพูดยังไงก็เรื่องของคุณฉันพูดอย่างนี้ฉันไม่ได้ไปดูถูกเขาฉันก็ไม่ดูถูกพุทธบริษัทคนไทย คนไทยมันจะเข้าใจความดีในตัวเองมันจริงหรือเปล่ามันแค่นั้นเอง ถ้าเราเข้าใจความดีจริงมันก็ไม่ต้องไปมีศีลมีพจน์มีธรรมะนุษย์อะไรเพราะเราดีอยู่ในตัวเราจะไปเอาอะไรมาสวมขนเขาเราทำไมแต่เรานับถือ เคารพบูชาสิ่งที่เป็นวัดพิธีประเพณี เราให้เกียรติเราให้ลบเคารพรักศรัทธาเลื่อมใสแต่บางทีมันยุ่งนักกะทิ้งซะเลยกูดีแม่งเอง เอาดีเองพระเจ้ายังดีเองได้เลยเราก็ดีเองสิ ดอกไม้มันยังมีสีมีกลิ่นมีของมันเป็นเองได้มันดีมันเองได้มีราคาด้วยคนยังเอามันมาขายเลยเพชรหินกินจินดามณีมันมีค่าในตัวมันคนยังเอามาตีราคามันเป็นพันพันล้านได้เลยเพราะมีค่าที่มันมีค่าในตัวมันแต่คนไม่ให้ค่ามันคู่ควรเมืองเลย มันเป็นเหตุเป็นผลของมันอ่ะสัจธรรมมันเป็นอย่างนั้นแหละ นั้นธรรมะวันนี้ก็พูดปากฝังเอาไว้ให้เราเอาไปคิดไม่ได้พูดดูถูกใครนะจำไว้นะพ่อไม่ได้พูดเพื่อไปหมิ่นประมาทลบหลู่หรือว่าเบียดเบียนพระเถราจารย์หรือครูบาอาจารย์องค์ไหนไม่ใช่ พูดจะทำให้ฟัง มันมีอย่างนี้อย่างนี้ระดับมันไปถึงที่สุดแล้วมันจะเรื่องของมึงจะดีอย่างไร ดีของมึงมึงจะดีอย่างไรโอ้โหถ้าดีจริงดีเป็นเนี่ยโคตรฉลาดหรือคนฉลาด คนฉลาดไม่ใช่คนรู้นะ รู้ยังไม่ฉลาดฉลาดไม่ได้รู้นั่นแต่มันเข้าใจ แล้วโอ้ดีก็อย่างนี้แหละ โอ้โหดีของคนที่มันสิ้นภพสิ้นชาติจริงๆเนี่ย ไม่ดีๆต้องมีศีลไม่จับเงินจับทองต้องรู้แจ้งในอสังขตธรรมสุญญตาอรหันต์รู้รูปนามตัดรู้อายตนะธาตุขันธ์อะไรไม่ใช่เลยมันคนละเรื่อง จริงๆมันคนละเรื่องจริงๆดับหมดนั่นจะไปเอาอะไรมาพูดอีกล่ะก็ไม่นิโรธนะวุตคาปฏิปทานิโรธเนี่ยอสังขตธรรมเนี่ยทำมันดับแล้วน่ะ มันดีเข้ามันถึงบริสุทธิ์แล้วศาสนาน่ะ ศาสนาตัวจิตตติขาเป็นศีลสมาธิปัญญาจิกาติขาเป็นรูปฌานรูปฌานและเป็นญาณเนี่ยนะมันดีของมันเป็นธรรมชาติอสังขตธรรมเป็นตัวธรรมชาติรัตนะอันประเสริฐเป็นคุณเนี่ย มึงจะสะเลอสะล่าไปแสดงตัวตนประหลาดเพี้ยนเนี่ยมึงบาปหนาจำเล่นนะ เพราะบาปจริงๆนะลูกหลานเลย บาปนะพระอรหันต์พระป่าเนี่ยทำเล่นที่ ท่านบ้าๆเนี่ยไปมอมเมาชาวบ้านเนี่ยเขาหลงท่านเนี่ยไปมอมเมาธรรมะเอาธรรมะไปพูดชาวบ้านเขาเพี้ยนเนี่ย เรื่องท้ายมนุษย์ก็ต้องมานั่งเถียงกันทะเลาะกันไอ้ธรรมะบ้าๆบอของท่านเนี่ย คุณต้องพูดทำให้คนมันเข้าใจแล้วมันเข้าใจมันจะเห็นรู้เองแล้วต่อไปมันก็ดีของมันเองใหม่ๆมันดีตามพิธีประเพณีไปก่อน ดีตามศาสนาพิธีประเพณีไปก่อนปฏิบัติไปแต่ปฏิบัติไปแล้วอย่าเสือกเอาการปฏิบัติมาอวดโม้คุยโตดีให้จริงก็แล้วกันน่ะดีจริงเนี่ยถ้าใครเจอใครเข้าใจเนี่ยเขาเรียกดีแบบพุทธะเป็นคนตื่นแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจความดีพระพุทธเจ้าแล้วเข้าใจความดีพระธรรมที่เป็นความดีของพระสงฆ์ทั้งหลายแล้วเป็นคุณแล้วนี่แผ่นดินไทยเนี่ยมีความดีที่หนาแน่นมากแผ่นดินไทยที่อุดมสมบูรณ์คนไทยอยู่เย็นเป็นสุขแต่ถ้าคนไทยขาดศีลธรรมรู้จักดีของธรรมที่เป็นแผ่นดินที่เป็นคุณนี่นะคนไทยจะชิบหายแผ่นดินจะกบหน้าคุณ คนไทยจะเดือดร้อนชิบหายเลยเพราะมันเหมือนเข้าใจแผ่นดินไทยคือแผ่นดินคุณที่มันมีคุณอนันต์และเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำมากมายมหาศาลเลย จริงๆคนไทยเราบรรพบุรุษเราเนี่ยเป็นคนมีบุญญาธิการมาก แต่ไอ้พวกเรามันพวกไอ้พวกไม่รู้จักบุญญาธิการคุณธรรมของเขาเกิดมาหลงไอ้นู่นหลงไอ้นี่หลงมึงหลงกูหลงไอ้เนื้อหนังมังสากันหลงบ้านยศบ้าอำนาจกันหลงบ้ามันจึงชิบหายคนไทยเนี่ยคนไม่มีศีลธรรม คนไม่รู้จักดีของมันจริงๆเขาเรียกคนไม่มีหิริโอตตัปปะ คนขาดเหตุขาดผลขาดคุณธรรมรู้จักการทำตัวเองให้น่าเคารพรักนับถือมันเห็นแก่เงินเห็นแก่หน้า มันทำเพื่ออะไรกันกูก็ไม่รู้เรื่องคนไทยทำไมมีนิสัยบ้าๆบอๆในขนาดนี้ขายแผ่นดินก็มี เอาเปรียบคนไทยก็มีเขาเรียกโกงคนไทยเองขายแผ่นดินมันทำเพื่อตระกูลมันโคตรพ่อโคตรแม่มันชั่วเท่านั้นไอ้คนเหล่านี้ ไม่ว่าตระกูลไหนเท่านั้นแหละมันเลวเท่านั้นแหละ แต่ความนรกมันจะถามหามันเอง มันว่ามันตระกูลมันใหญ่โตมันตระกูลมันรวยระดับหนึ่งเบอร์ต้นๆของเมืองไทยเลยแต่คนไทยก็ทำให้มันรวยเนี่ยไม่ใช่มันรวยเองนะคนไทยมันรวยมาจากน้ำพักน้ำแรงของคนไทยมันโตมาจากเลือดเนื้อของคนไทย มันเหยียบซากศพเขาขึ้นไปแล้วมันรวยนั่งอยู่บนกองเงินกองทองในซากศพของคนเขาเลือดเนื้อหยาดเหนืองานเขาความทุกข์เขาไอ้คนคนนี้จะโดนสาปแช่ง เดี๋ยวมันลงนรกเองมันไปห่วงหรอกกฎของกรรมมันมีของมันอยู่แล้วให้ทำไปเถอะ ถ้าดีจริงๆไม่เป็นเนี่ยซวยจนของไร้หาเลยซวยจริงๆเอาละฝากเอาไว้คิดแล้วกันดีให้เป็นถ้าดีเป็นไม่มีอะไรหรอกก็ธรรมดาธรรมดา แม้แต่ไม่ธรรมดาเข้าใจยากมากถ้าคุณฝึกตัวจิตคุณดีแล้วแล้วคุณจะรู้ คุณเข้าใจฝึกจิตคุณไหมล่ะ ฝึกจิตเนี่ยมันร่างกายตัวเราเหมือนสนามรบนะ ตัวเราเนี่ยตัวเราเป็นสนามรบระหว่างเรากับเราเลยนะ โดยอาศัยพระธรรม พระธรรมเหมือนอาวุธ เอาอาวุธที่ฟาดฟันศัตรูในตัวเราถืออาวุธไว้จับอาวุธไว้ พระธรรมเนี่ยยึดไว้แล้วคุณจะชนะตัวคุณเองเหมือนมีรูปนามเป็นสนามรบคุณรบชนะมันมันคือแผ่นดินของคุณ ชีวิตนี้เป็นของคุณแล้วคุณก็จะเป็นเจ้าของแผ่นดินคือชีวิตนี้ชีวิตนี้ไม่ใช่ของคุณแต่เป็นของคุณคุณจะได้แผ่นดินนี้เป็นของคุณ เนี่ยเพราะว่าเราจะดีได้เพราะรูปนามนี้อาศัยรูปนามนี้จิตมันก็ตื่นรู้ความดีที่แท้จริงมันจะมีชีวิตที่มีค่าในตัวมันเลย ชีวิตมันจะมีค่าในตัวมันเลย คนนั้นเขาจะรู้เขาเองนะ เขาจะรู้เขาเองชีวิตที่มีค่า อย่างไรมันก็มีค่า เพราะคนมันรู้มีค่ามันเข้าใจนะอสังขตธรรมสุญญตาหลวงพ่อจะไม่อธิบายธรรมะตัดกิเลสเหมือนกันมันไม่เอาด้วยหรอกกูรู้จักความเป็นคนที่มีค่าในตัวเองกูก็พอแล้ว กูไม่ชั่วกูรู้กูอยู่ กูรู้ตอนจะไม่รู้กูรู้เนี่ยแต่กูรู้ธรรมแต่มันจะไม่รู้กูหรอก ไอ้ที่เขาพูดไอ้ดับไอ้ธนาท่าเธอโอ้ยกระจอกครับไอ้ของพวกนั้นมันเหลวไหลพูดธรรมะแบบนั้นน่ะก็ไอ้แค่ชาลูกชาลูชานิโรธมันก็แค่ไอ้ธรรมะธรรมโมนั่นสู้กูรู้จะกูดีรู้กูชั่วตัวกูนี่สะใจกว่า นี่โคตรลุ่มลึกเลย ไม่ใช่รู้รูปรู้นามตัดกิเลสโอ้ยไอ้นี่ยังไม่จริงไม่ใช่ พวกนี้ยังไม่เรียนรู้อสังขตธรรมจริงหรอก ถ้ารู้สังธรรมปั๊บพุทธะเกิดที่ใจแล้วปั๊บมันจะตื่นรู้ว่าแล้วมึงจะไปทางไหนมึงจะดีทางไหนเดี๋ยวจะมานั่งถือศีลอวดพจน์อวดวัดตัดกิเลสแสดงธรรมะสิ้นคิดโอ้ยพูดแบบนี้ พูดทำคอนเทนต์ตัวเองให้ตัวเองเนี่ยไปดูดีให้ชาวบ้านมาหลงไหลมึงนี่บาปนะ บาปนะอย่าไปยันตัวเองคืออรหันต์นะให้เขามานั่งหลงธรรมะคุณแล้วก็บริจาคให้คุณแล้วทำคอนเทนต์แล้วก็ได้เงินจากไอ้ TikTok ได้เงินจากไอ้อะไรเฟซนั้นเฟซนี้ไปค่าการตลาดที่คุณทำแล้วคุณมีรายได้จากการเขาเข้าไปชมไปดูอะไร พระดีพระเทศดีตลกบกฮาดีสนุกงานร้องระวังให้ดีคุณจะบาปหนาทีเดียวนะ คุณอย่าไปเล่นกับกฎของกรรมที่คุณยังไม่รู้จริงนะเดี๋ยวนรกถามหาคุณนะพระอรหันต์หลวงพ่อหลวงพี่เราจะซวยนะท่านนะทำไมเพราะท่านยังไม่รู้ตัวความดีจริงของท่านเลย ท่านเข้าใจความดีของความเป็นคนท่านจริงหรือเปล่าไม่ว่าคนเนี่ยคนไหนมันดีแต่มันเข้าใจจริงก็สาธุการด้วยเลยกลัวจะไม่เข้าใจเลย กลัวแต่ยึดมั่นถือมั่นขี้โม้คุยโตเนี่ย ตอนหลักธรรมมันพุทธบริษัทก็ไม่มีที่ไปก็เอาเรื่องนี้มาโม้กันมาโม้กันไปอ้างพุทธเจ้าพวกนี้คนศึกษาธรรมะเป็นเขาจะเข้าใจสัจธรรมของพุทธะที่เราอสังขตธรรมพอสังขตธรรมปั๊บมันเป็นพุทธะแล้วจะเข้าใจว่า ตั้งต้นที่ตัวมึงเองเหมือนแม่ไก่เลี้ยงลูกไก่โตแล้วไปหากินเอาเอง ใช่ไหมคนเนี่ยมันแปลกอย่างเดียวมันเลี้ยงลูกจนโตมันยังเลี้ยงหลานอีกมันก็ทุกข์ไอ้เวรกรรมที่มันโง่เนี่ยคนมันโง่งัวควายอีก นกกาทั้งนั้นแหละมันเลี้ยงลูกโตปล่อยหมดนะแต่คนไทยไม่เคยปล่อยนะ มันติดอยู่งั้นนะมันถึงเป็นเวรกรรมคนไทยจึงกลายเป็นสัตว์ไง คอคนน่ะมันหายไปแล้ว พยัญชนะ44ตัวคอคนไม่ใช่ไปใช้คอควายแทนคอคน นี่แหละมันมีรอยเท้าโง่อยู่ด้วย สัจธรรมฟังพิจารณาก็ด้วยกัน ผู้เป็นธรรมทานให้ลูกหลานคิดก็ด้วยกันดีให้เป็นเข้าใจซะแล้วคุณจะโชคดี เอาละธรรมยุติไว้เท่านี้แหละ